พอ พอ พอแล้วมั้ง เอา ปุ๊ เยอะเลย พอแล้ว อันเดียวถ่าย อันเดียวถ่าย อู้ โอเค ต้นไม้เป็นสอง เห็นปะ <laughs> ถ่ายรูปหน่อย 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 มีถ่ายรูปหน่อย โอ้โห สุดยอดเลย ไป เดี๋ยวเอามะพร้าวก่อน อยากจะเอานั่นพอ พอละมั้ง แม่น อันนี้มะพร้าวหยังบ่ อันนี้มะพร้าวไฟตัวนี้ อันนี้มะพร้าวไฟ มะพร้าวไฟ อร่อย โอ้โห